ที่อาจารย์บอกว่า triple เนี่ยนะคะ ช่วงหน้าเนี่ยห้ามพลาดเลยเด็ดขาด
ครับ
และกับ 2012 Land Rover Defender ค่ะสะอาดขึ้นนะคะ
อืม
ด้วยเครื่องยนต์ 2,200 cc Turbo Diesel ค่ะ
ครับเป็นพูดกันง่ายๆคือเป็นสไตล์ที่เอกคงเอกลักษณ์มาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
50 ปีแล้วก็ทรงเนี่ยแหละฮะ
อื
ก็ Defender ฮะ
ม
Defender เป็นรถกระบะนะไม่ใช่รถ
ค่ะ อ๋อ
ธรรมดารถกระบะแต่ราคานี่โอ้โห
ค่ะ ทำไมคะ
มันแพงกว่ารถกระบะ2 คัน
<laughs> ได้กระบะ2 คัน
ครับ
เอาละค่ะ และกับ 5 อันดับรถมือ 2 นะคะ ที่มีผู้นิยมมีผู้สนใจนะคะ เข้าไปคลิกชมมากที่สุดสำหรับวันนี้จากเว็บไซต์Taladrod
อืม
.com ก็มีมาฝากเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
แต่กับความพิเศษวันนี้อาจจะ
วันนี้พิเศษจริงๆอย่างที่
เรายกสกู๊ปนะ
เราได้รับปากกับคุณผู้ชมไว้นะครับว่า
ใช่ ค่ะ
เราจะนำเอาเรื่องราวของอุปกรณ์การติดตั้งแก๊สนะครับ
นี่
ที่ว่ามีชื่อแล้วก็ได้รับการยอมรับแล้วก็โด่งดังพอสมควรนะครับสามารถที่จะติดตั้งกับรถได้ทุกรุ่นทุกประเภท
ค่ะ ค่ะ แล้วไม่ธรรมดานะคะ ระดับผู้บริหารมาเองเลยนะคะ วันนี้
ครับ
จาก Energy Reform คุณผู้ชมค่ะ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน มีเพื่อนบอกเพื่อนให้มานั่งดูกันวันนี้
ใช่ แล้ววันนี้เราจะเค้นนะฮะเค้นให้ผู้บริหารตอบให้ได้ทุกคำตอบนะ
ใช่ หลายๆคำถามที่คุณผู้ชมสงสัยนะคะ
อืม
เรื่องของการติดตั้งแก๊สวันนี้นี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ นอกเหนือจากการมานั่งพูดคุยให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยเดี๋ยวเปิดสายคุณผู้ชมด้วย
ใช่ใครที่อยากติดตั้งแก๊สใครที่ว่าตัวเองรถตัวเองติดได้ไหมครับปัญหาที่ผมเคยพูดเคยบอกว่าทั้ง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
หลายทั้งปวงว่ารถเครื่องยนต์ V ทั้งหลายเนี่ยติดได้หรือเปล่าเนี่ยวันนี้มีคำตอบแน่นอน
ใช่ เรื่องความปลอดภัยที่หลายคนกังวลด้วย
ใช่
นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ห้ามพลาดค่ะ หลายๆช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับรายการของเรานะคะ SMS ที่หน้าจอตอนนี้ก็ส่งเข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะที่ 4678999 นะคะ และกับ 2 หมายเลขที่เราคุ้นเคยกันดี 025254447 และ 0898156825 อีเมลค่ะ auto-today@hotmail.com Facebook นะคะ ไป search หาคำว่า Auto Today by Ravipol แล้วก็ add มาเป็นเพื่อนกันก็สามารถติดต่อสื่อสารกันได้แล้วค่ะ รีบไปพักกันดีกว่าวันนี้เรามีความพิเศษมาเพียบเลย เพราะฉะนั้นพักกันสักครู่นะคะ
ครับ
ช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ธนาคารออมสินพร้อมสานเส้นทางสร้างชีวิตเพื่อคุณ
ธนาคารออมสินมีความมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อประชาชนทุกระดับ สานต่อนโยบายของรัฐบาล เน้นสินเชื่อเพื่อใช้หมุนเวียนประกอบอาชีพ
ติดตามข่าวสารเพื่อผลประโยชน์พี่น้องประชาชนได้ในรายการล้อมวงคุยช่วงอยู่อย่างยั่งยืนกับธนาคารออมสินทุกวันพุธเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาทาง T-News TV และเครือข่ายวิทยุชุมชน 500 สถานี
Taladrod DotCom แตกต่างจากที่อื่นอย่างไร
รถ .com แตกต่างจากที่อื่นเพราะเราเร็วจากที่คุณเลือกรถคันที่ถูกใจได้แล้ว แล้วคุณมั่นใจว่าเครดิตของคุณผ่าน Taladrod DotCom สามารถจัดการเรื่องการซื้อขายและสำรองเงินให้คุณได้ค่ะ เราสำรองเงินให้กับผู้ขายก่อนค่ะ จึงทำให้การซื้อขายนี้จบลงภายใน 1 ชั่วโมงค่ะ ไม่อยากพลาดรถคันนี้ติดต่อ Taladrod DotCom สิคะ
www.taladrod.com 02 251 0602 คิดจะซื้อขายรถบ้าน รวดเร็วปลอดภัย ต้อง Taladrod DotCom
ผมเป็นคนใส่ใจสุขภาพครับ เพราะด้วยหน้าที่การงานที่ต้องทุ่มเททั้งร่างกายและสมอง ยิ่งต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เคล็ดลับของผมไม่ยากเลยครับ ผมเลือกทานสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่เป็นประจำทุกวันครับ เพราะอุดมไปด้วยโปรตีนเข้มข้น วิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ และกรดอะมิโนครบทั้ง 18 ชนิด ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายและสมอง ภูมิคุ้มกันดี ชีวิตคุณก็มีความสุขได้ครับ ด้วยสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่
เบื้องหน้าเป็นอย่างไร เบื้องหลังอาจไม่เป็นอย่างที่เห็น ทุกสถานการณ์ที่เป็นไป เราเจาะลึกตามติดในสิ่งที่ไม่ได้นึก และลึกในสิ่งที่ไม่ได้คิด ทุกวันกับบุญระดมจิตดอน และทีมเจาะข่าวร้อน ในรายการเจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึกรายวัน ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกาที่นี่ทีนิวส์ทีวีสถานีข่าวสารของประเทศ
ความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อความมุ่งมั่นเปลี่ยนเป็นความทุ่มเท เมื่อจุดสูงสุดหยุดเราไม่ได้ เมื่อพลังใจหลอมรวม เมื่อสิงห์คำรามกระหึ่มไกลกว่าเดิม เมื่อสองสิงห์ออกล่าไปด้วยกัน สิงห์ Corporation and Chelsea Football Club.
ใจนับล้านล่องลอยไกล ใจถูกความฝันพัดพาไป ใจเล็กๆหลงทางอยู่กลางโลกฝัน เพราะตัวเธอนั้น ไม่เคยพลิกดูใจ เมื่อตัวกับใจห่างชีวิตก็พลันเปลี่ยน ที่เคยสุขก็มีแต่ทุกข์ใจ
พลิกทุกข์เป็นสุข เริ่มที่ใจรู้จักพอ เหมือนที่โครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียง ได้พลิกใจคนแล้ว มาร่วมพลิกใจกับปตท.
ซื้อขายรถบ้านรวดเร็วปลอดภัย ต้อง Taladrod .com โทร 02-251-0602
ปิมปิมค่ะ เริ่มต้นกับ Auto Today by Ravipol วันนี้ด้วยเรื่องของราคาน้ำมันประจำสัปดาห์
ครับ
ไหนที่ว่าเป็นข่าวดีมันยังไงคะ
อืม
<laughs> สำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านใหม่ค่ะ คุณพิชัยนริพพันธ์นะคะ ก็ก้าวขึ้นมารับตำแหน่งในช่วงที่จะเรียกว่าราคาน้ำมันมันเริ่มอ่อนตัวลงก็ว่าได้นะคะ จนทำให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยสามารถที่จะพลิกกลับมาเป็นบวกได้แล้วด้วยค่ะซึ่งจากเดิมเนี่ยเคยติดลบเรียกว่าลบหนักกันเลยทีเดียว เพราะว่าต้องนำเงินเนี่ยไปช่วยในการชดเชยราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลนะคะไม่ให้เกินเพดานที่ราคา 30 บาทต่อลิตรค่ะ ตามนโยบายของรัฐบาลชุดที่แล้วนะคะ เพื่อที่จะช่วยลดภาระค่าครองชีพของประชาชน แล้วก็ทำให้ลดภาระของกองทุนน้ำมันนะคะ
อืม
ในการชดเชยราคาน้ำมันดีเซลเหลือเพียงแค่ 16 สตางค์ต่อลิตรนะคะแล้วก็ยังทำให้ลดการไหลออกของเงินกองทุนน้ำมันจากวันละ
อืม
381.3 ล้านบาท ก็เหลือแค่วันละ 55.7 ล้านบาทนั่นเอง ในขณะที่กองทุนน้ำมันนะคะ ก็มีเงินสดเนี่ยเหลืออยู่ 3,500 ล้านบาทค่ะ
ครับอะไรจะขนาดนะฮะ
ถูกค่ะ
โดยที่สำนักงานและก็แผนนโยบายพลังงานหรือว่าสนพ.นะครับก็ได้มีการเตรียมที่จะศึกษาแนวทางต่างๆไว้เป็นทางเลือกเพื่อรองรับกับนโยบายลดการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของน้ำมัน3ตัวด้วยกันนะครับก็คือเบนซิน
คือ
95 นะครับเบนซิน 91 แล้วก็ดีเซล
ค่ะ
เพราะต้องยอมรับว่าการลดเก็บเงินจากน้ำมันทั้ง3ตัวนี้จะทำให้รายได้ของกองทุนน้ำมันนั้นหายไปทันทีนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็คงเป็นภารกิจหลักของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคนใหม่นะครับว่าจะใช้แนวทางไหนในการบริหารจัดการ
แน่นอน ค่ะ
โครงสร้างพลังงานให้สมดุลนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นจังหวะดีที่กองทุนน้ำมันนั้นมีความยืดหยุ่นได้แต่ก็ต้องไม่ลืมภาระใหญ่ในการชดเชยราคาก๊าซ
ค่ะ
LPG และ NGV ครับ
ค่ะ
และต้องไม่ทำให้กองทุนน้ำมันนั้นขาดเสถียรภาพด้วยครับ
ถูกต้องแล้วราคาน้ำมัน
เรามาดูราคาน้ำมันวันนี้นะครับที่ในเขตปริมณฑลแล้วก็ในกรุงเทพด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้าง ค่ะ ค่ะ
แก๊สโซฮอล์ออกเทน 95 E10 ราคาอยู่ที่ 36 บาท 44 สตางค์ครับแก๊สโซฮอล์ออกเทน 95 E20 32 บาท 44 สตางค์
ค่ะ
แก๊สโซฮอล์ออกเทน 95 E85 21 บาท 62 สตางค์
อืม
แก๊สโซฮอล์ออกเทน 91 E10 ครับ 33 บาท 94 สตางค์
ค่ะ
เบนซินออกเทน 95 ครับมี 2 ราคานะครับ 2 สถานีบริการน้ำมันสถานีบริการน้ำมันแรกก็คือ
ค่ะ
47 บาท 24 สตางค์นะครับแล้วก็
ค่ะ
อีกสถานีบริการน้ำมันนั่นก็คือ 48 บาท 4 สตางค์ครับ
ค่ะ
เบนซินออกเทน 91 41 บาท 34 สตางค์ส่วนดีเซลครับคงเดิมครับ
29 บาท
29 บาท
99 สตางค์นั่นเองแหมชอบ
99 สตางค์
E85 21 บาทนะคะ
ครับ
เอาล่ะ ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวจาก Honda ค่ะ Honda เขาประกาศลงทุน 800 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ หรือประมาณ 24,000 ล้านบาทค่ะเพื่อก่อสร้างโรงงานประกอบรถแห่งใหม่ในเม็กซิโก
ครับ
ซึ่งก็คาดว่าจะเปิดดำเนินการได้ในปี 2014 นะคะ แล้วก็จะมีการจ้างพนักงานเนี่ยมากถึง 3,200 คนเลยทีเดียวเพื่อเป็นการผลิตรถที่มากกว่า 200,000 คันต่อปีค่ะ
นี่จะมาแข่งกับไทยนะครับ ก็ <laughs> แหมนะ
<laughs>
โรงงานแห่งนี้เนี่ยเขาจะสร้างขึ้นใกล้กับเมืองที่เรียกว่าเซรายานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะไม่ใช่รายาไม่ใช่
ไม่ใช่รายาไม่ใช่เซรายา
ไรลา ไม่ใช่นะฮะ ห่างจาก2โรงงานเดิมของ Honda นะครับที่ใช้ผลิตรถยนต์มอเตอร์ไซค์แล้วก็ชิ้นส่วนอะไรไปทางตะวันออกประมาณ 340 กิโลเมตร
<laughs> ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
โดยโรงงานแห่งใหม่นี้ก็จะเป็นแห่งที่8ในอเมริกาเหนือครับ
อ๋อ ค่ะ
Honda เองนั้นยังไม่ได้ไปเจาะจงว่าโรงงานใหม่นี้นะครับจะใช้ประกอบรถรุ่นไหนบ้างก็ระบุเพียงว่าจะประเดิมสายการผลิตด้วยรถแบบ
ค่ะ อืม
subcompact นะครับซึ่งก็มี2ตัวเลือก
ค่ะ
หลักที่ทำให้ตลาดในอเมริกาอยู่แล้วนั่นก็คือ Honda Fit หรือว่า Jazz นี่แหละครับ
อ๋อ
หรือไม่ก็เป็น Hybrid Coupe เป็น CRC นะครับ CRC นะต้องใช้ออกเสียงให้ชัดนะรวมไปถึงรุ่นใหญ่กว่าอย่างเช่น
ค่ะ Z
Insight
<laughs> ค่ะ
ซึ่งก็มีความเป็นไปได้เนื่องจากว่าทั้ง3รุ่นนี้ใช้พื้นฐานแพลตฟอร์มร่วมกันครับ
คุณผู้ชมค่ะจากความเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยนะคะทำให้
อ่อนนะฮะ
<laughs> Honda เขาเป็นอีกหนึ่งบริษัทรถจากญี่ปุ่นค่ะต่อจากนิสสันแล้วก็ Mazda ที่มีความพยายามนะคะในการย้ายฐานการผลิตจากญี่ปุ่นค่ะเพื่อเป็นการลดต้นทุนแล้วก็จากภาวะของค่าเงินเยนแล้วก็การจ้างแรงงานที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับ
ไปกันที่เซลายาเม็กซิโก ไปต่อกันกับ Toyota ค่ะกับ Toyota RAV4 EV นะคะ TMS หรือว่า Toyota Motor Sales ประเทศสหรัฐค่ะเขาประกาศสำหรับความร่วมมือนะคะในการใช้บริการนะคะของ
ครับ
Leviton นะคะสำหรับการติดตั้งสถานีชาร์จไฟประจำบ้านหรือว่า Home Charging Station นะคะเตรียมรองรับการเปิดตัวของ 2 รถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% เต็มๆ ก็คือ Toyota RAV4 EV และ Scion IQ EV นะคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรถยนต์PHEV
ครับ
ก็คือ Toyota Prius Plug-in Hybrid ในปี 2012 ปีหน้านี้แล้วค่ะ
ครับโดยที่ปัจจุบันนี้นะครับ Leviton นะครับ Manufacturing นะฮะมี solution สำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบครบวงจร
ค่ะ
พร้อมบริการติดตั้งถึงบ้านอยู่แล้วนะครับปีหน้านั้นหาก
อืม
Toyota เปิดตัวรถราคาจำหน่ายก็คงจะมีแพ็กเกจติดตั้งสถานีชาร์จเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ
ค่ะ <laughs>
แล้วก็ในกรณีที่ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องของพอร์ตของ
ค่ะ
RAV4 EV นะครับแล้วก็ Section IQ EV เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยังคงเป็นไฟบ้านแบบเลเวล1 กับ2นะครับส่วนืราคาจำหน่ายก็ยังไม่มีข้อมูลประจำบ้านนะครับ
อ ม ค่ะ
เป็นข้อมูลแต่ว่าถ้าจะเอาแบบคร่าวๆราคาชุดสถานีชาร์จไฟประจำบ้านเนี่ยที่เป็นเรวิตันเนี่ยนะครับก็จะมีจำหน่ายพร้อมให้บริการติดตั้งในขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
1,049 ดอลลาร์นะคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่คำนวณ
30,000กว่าบาทเองเหรอคะ
ถูกต้องแล้วฮะ
ประมาณนั้นนะ 31,000 ประมาณนะโอ
31,000 นะฮะส่วนของ
้
Aero เป็น Environment เนี่ยนะครับราคาประมาณอยู่ที่ 2,200 ดอลลาร์
65,000 โอ้โหเก่งอะค่ะ
โอ้โห ไวจริงๆนะฮะไม่น่าเชื่อจริงๆนะ
ตัวเบ้อเร่อเลยเขาเขียนให้นะ
ไหนก็บอกตอนแรกตกเลขนะฮะ
<laughs>
แล้วนอกจากนั้นแล้วก็จะมีรายงานว่าเจ้าของที่เป็น Lyft เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จำนวนหนึ่งไม่เต็มใจจ่ายแพ็กเกจนี้แล้วก็เลือกใช้ผู้บริการอิสระซึ่งก็มีราคาถูกกว่าแล้วก็มีอยู่หลายเจ้าอย่างเช่น
อืม ค่ะ
General Electric นะครับก็มีอะไรนะฮะ
ค่ะ
Quorum
ค่ะ
Technology แล้วก็รวมถึง Revinton เองก็เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการของเจ้าของ Lyft ให้เลือกด้วย
นี่ก็หมายความว่ามีผู้ที่ใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่ใช้งานจริงแล้วก็ไม่สนค่ะไม่สนเรื่องของระยะเวลาในการชาร์จนะคะแต่ถ้าย้อนกลับไปใช้ในเรื่องของพื้นฐานในการตัดสินใจก็คือราคาค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนี่แหละค่ะก็น่าสนใจที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคือแพ็กเกจที่มันติดมากับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของ Toyota ซึ่งก็จะมาเปิดเนี่ยที่ราคาเท่าไหร่นั่นเองค่ะ
ครับก็คือปลั๊กนี่ก็อาจจะทำไว้ที่โรงรถนะฮะหรือว่าทำไว้ที่หน้าบ้านเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 31,000โอ้โห
วี ใช่ไหมคะ ค่ะโอ้ยน่าสนใจอีกหน่อยก็จะเหมือนแบบว่าขับรถกลับมาจอดแล้วก็เสียบปลั๊กเหมือนเสียบแบตโทรศัพท์มือถือแบบชีวิตประจำวันของเราอะไรประมาณนั้นนะคะอย่างน้อยๆก็มีความเคลื่อนไหวนะคะอาจารย์ความเป็นไปได้เนาะ
นะฮะ ครับประมาณนั้น นะ ครับแต่ว่าก็คงจะได้ในเฉพาะแต่
นะคะเรื่องของรถไฟฟ้า
บ้านที่มีพื้นที่อยู่ในพื้นที่สูงนะฮะแต่ถ้าเกิดน้ำท่วมในตอนนี้ก็อาจจะลำบากหน่อย
เออ ค่ะ <laughs> อ่ะถ้าเรามาเปรียบเทียบเรื่องของการใช้ไฟบ้านกับการเติมน้ำมันรถ มันคุ้มค่ากว่าไหมคะใช่ไหม
มันก็จะมีการแปลงไฟแต่ว่าในที่สุดก็เราก็ยังไม่เขามันจะไม่มีตัวเลขที่บอกว่า
นะคะ
เวลาที่ชาร์จไฟเนี่ยมันกินกำลังไฟเท่าไหร่มันเหมือนกับตู้ไมโครเวฟไหมอะไรประมาณนั้นนะครับผมว่ามันอาจจะเอาเรื่องพอสมควรนะ
สิ้นเปลืองเท่าไหร่เออ เออใช่ นั่นน่ะสิคะนะอาจจะติดตามกันต่อแล้วกันว่าเขาจะมีการพัฒนาอะไรเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่านะคะ
ประหยัดน้ำมันแต่เปลืองไฟ
ใช่นี่แหละที่สงสัย <laughs> เอาไปต่อกันกับ Land Rover กันดีกว่าค่ะก่อนที่จะถึงการเปิดตัว Land Rover Defender Concept นะคะก็จะมีขึ้นที่งาน 2012 Frankfurt Motor Show ในเดือนหน้านี้ค่ะสำหรับ Land Rover เขาจัดการอัปเดต Land Rover Defender ในรุ่นปี 2012 นะคะด้วยการลดความจุลงจากเดิมนะคะที่ใช้งานเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีตามมาตรฐาน Euro 4 ค่ะในรุ่นปี 2011 ก็เอามาเป็น 2,200 ซีซี Turbo Diesel ตามมาตรฐาน Euro 5 เลยค่ะ Euro 5
แม้ว่าจะลดความจุลงนะครับแต่ว่าการพ่วงระบบอัดอากาศทำให้ได้แรงม้าและก็แรงบิดเท่าเดิมนั่นก็คือ122แรงม้าครับที่
ค่ะ
3,500 รอบต่อนาที
ค่ะ
แล้วก็แรงบิดสูงสุดนั้นอยู่ที่ 36.6 กิโลกรัมเมตรนะครับหรือที่ 2,000 รอบต่อนาทีนอกจากนี้ยังติดตั้ง DPF นะครับซึ่งก็เป็นตัวกรองอนุภาคของเครื่องยนต์ดีเซลเป็นดีเซล particulate นะครับฟิลเตอร์นะด้วยอัตราการคายคาร์บอนไดออกไซด์ในไอเสียอยู่ที่
ค่ะ
266 กรัมต่อกิโลเมตรสำหรับ Defender